ค่ะ ฮัลโหลค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ได้ยินเนาะ
ครับ
อ้าว เป็นจังได๋มื้อนี้ มื้อเฮง มื้อปัง
ได้ยินครับ ได้ยิน
มื้อรวยมื้อนี้
ครับ มื้อคืนนี่จะว่าฝันดีอยู่
ค่ะ โอ้ย มื้อเลขออกฝันว่าจังได๋แน่เนาะ เนาะ
เสี่ยงเลขตัวนี้นะ เสี่ยงเลข
จ้า
อันที่ฝันได้ตัวเลข ฝันได้แต่มื้อสองมื้อแล้วล่ะครับ
โอ้ย
แต่ว่ามื้อลองมาเสี่ยงเบิ่งมื้อคืนนี่ฝันว่าอันคนที่ฮู้จักกันนี่แหละครับ เพิ่นไปได้ไก่ป่ามา เพิ่นอย่างงามเนาะ ว่าเคยเห็นบ่
จ้า
ขอจับแน่ เพิ่นก็บ่ให้จับ เพิ่นย้านมันจิกมือ
จ้า
ไก่ป่านะ
ค่ะ
อยากจับอยู่ มันงามหลายตัวนั้นน่ะ เพิ่นก็บ่ให้จับแหม
ในความฝันน่ะ
เสี่ยงเลข 91 ล่ะครับ ครับ เสี่ยงเลข 91 นี่ล่ะครับ
ฝันได้เป็นโตเลยติ กันเลข 91 นี่
ครับ ฝัน บ่ครับ
อันได้ยินชัดเจน
ฝันว่าผู้เฒ่า
จ้า
เอาอันเด็กน้อยมาให้ จะเป็น ครับ ได้ชัดเจนครับ
จ้า
ฮัลโหลครับ
จ้า ฝันว่าจังได๋เกาะ เว้าสู่ฟังแหน่
ครับ ว่าหั่นบ่ได้ยิน ฝันว่าผู้เฒ่าเอาอันเด็กน้อย ฝันว่าผู้เฒ่าเอาเด็กน้อยมาให้นั่นแหละครับ อันที่แรกผมมันว่าเพิ่นเอามาฝาก
จ้า
ไว้ซื่อๆ มันบ่แม่นเพิ่นมาฝาก เพิ่นเอามาให้เลย
โอ้
ผมว่า ค่ะ ผม พี่ผู้ใดสิเลี้ยงให้ <laughs> เจ้าเอาเลี้ยงไว้โลด เพิ่นว่าจังซี่แหม ผมก็เลยเอาไว้
จ้า
เด็กน้อยน่ะ เด็กน้อยผู้ชาย
จ้า
ผมก็ตีเป็น 91 เหรอครับ
จ้า โอ้ ตีเป็นเลข 91
เด็กน้อยก็ 1 บ่ล่ะ
จ้า
ครับ คนเฒ่าก็ 9 เนาะ
จ้า
ก็เลยตีเป็น 91 เหรอครับ น้ำผู้หญิงกับสี่ก็ตีได้ครับ แต่ผมมัก 91 นี่แหละครับ
มักแฮงก็เลยตีเป็น 91 ตีตามตัวเลย เด็กน้อยก็ 1 ครับ ผู้เฒ่าก็ 9 จ้า
ครับ แม่นครับ
เอาไปเสี่ยงแล้วฝันดีว่าเถาะ
ครับ แม่น อันไก่ป่ามันงาม บ่เคยเห็นก็ได้เห็นนะ เพิ่นว่างามอีหลี
จ้า
เพิ่นย้านอันมันจิกมือผม เพิ่นเลยบ่ให้ผมจับ
จ้า ให้แต่เบิ่งซื่อ
ๆ ครับ แม่นครับ
จ้า
อยู่นี่ก็เขาคนละครึ่งแหละครับ มันซื้อบ่ได้
แม่นอยู่ ย้านเขาคนละครึ่ง กลับหัวเอาเด้อกะซั่นเนาะ กลับเป็น 61
ครับ กลับเอาเป็น 61 โลดครับ
ถ้ามันซื้อบ่ได้เนาะ กลับเป็น 61
ครับ
แต่ว่ามันก็ตรงกับหวยสูตรอยู่เด้ล่ะ 2 กับ 6 เนี่ย 61 ก็บ่แน่เด้
แม่นครับ 6 นี่ผมเน้นไปที่นี่แหละครับ 6 นี่แหละครับ
จ้า อันที่ว่า
ข้างบนนะ ข้างบนครับ
ค่ะ สูตรหวยเฮาก็ให้วิ่งบนล่าง 2 กับ 6 เนาะ
ครับ
62 72 60 70 ยังคงเดิม ตัวกันคือ 42 กับ 92
ครับ ตัวรองมันน่ะมันเป็น 61 กับ 63 ครับ
ตัวรอง 61 กับ 63 แม่นบ่จ้า
แม่นครับ ผมว่าสิเอาตัวรองมาซื้อนำนะครับ ผมสิเดินเป็นหลัก 6 ข้างบนเลยครับ
จ้า โอ้ คือมักแฮงคือบนแม่นบ่นี่ เลข 6 นี่
อันนี้ครับ
จ้า
แม่นครับ บน ครับ เลข 6 ครับ
จ้า ค่ะ ค่ะ เอา จังใดก็ให้มันหมานเด้อบัดนี้ เลขทางไหนมีมาบ่น้อค่ะเซียน
บ่ค่อยยินมีมาเด้อครับ
จ้า มีแต่แค่นี้ล่ะเนาะ ความฝัน
เมื่อคืนก็เสียดาย ไอ้เลขครับ เลขชุดบ่ได้ปล่อยลงเหมือนเมื่อคืนตัด 42 กับ 52 ออกไปออกซ้ำครับ
เพื่อนบ้านออก
เลขเพื่อนบ้านไหม
โอ้ ค่ะ อุ้ย เสียดายเนาะ แต่บ่เป็นหยัง สู้รัฐบาลไทยเฮาต่อเนาะเซียน
ครับ
ค่ะ
ครับ แม่นครับ
ค่ะ แม่นครับ
จังใดก็ถือ จัดไปโลดครับ เลข 6 ครับ
จ้า งวดนี้ จังใดก็ฝันดีแล้วล่ะ ฟันไปที่ 6 เด้อ เอาผู้ใดมัก 6 หยังก็จัดเลย งวดนี้เนาะ
ครับ
ค่ะ ค่ะ มื้อเลขออกเฮงๆ ปังๆ รวยๆ ผู้ใดสนใจหรืออยากสอบถาม อยากถามความฝันโดยตรง โทรไปตามเบอร์โทรเด้อ สาวบ้านนาก็ให้ขึ้นไว้คือเก่าเนาะ
ครับผม
ค่ะ ค่ะ เอาเฮงๆ ปังๆ รวยๆ ให้ว่า 4 โมงแลงนี่ให้เป็นเศรษฐีหน้าใหม่เด้อค่ะเซียน
ครับผม ครับ ค่ะ เช่นกันครับ ขอให้โชคดีทุกท่านครับ
จ้า ค่ะ สวัสดีจ้า
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ เดี๋ยวสาวบ้านนาจะทวนให้ฟังเด้อค่ะ เลขความฝันของเซียนบุรีรัมย์ฝันแม่นๆ ในงวดวันที่ 1 กุมภา 68 เมื่อคืนนี่ฝันมื้อเลขออกเพิ่นก็ฝันดีพี่น้อง ฝันว่าได้เบิ่งเห็นไก่ป่างามงามๆ เพิ่นเสี่ยงเลข 91 ก็เพิ่นสิเสี่ยงเลข 91 เพิ่นฝันว่าผู้เฒ่าเอาเด็กน้อยมาให้เลี้ยง เพิ่นตีเอาผู้เฒ่านี่นาม 9 เด็กน้อยนาม 1 เพิ่นเลยตี 91 91 นี่มันเข้าโครงการคนละครึ่งซื้อบ่ได้ เพิ่นเลยว่ากันไว้ ให้ซื้อกลับหัวลงทันทีคือ 6116 เด้อค่ะ อันนี้เป็นเลขความฝันมื้อเลขออกจ้ะ แต่ว่าสูตรหวยคำนวณเพิ่นยังคงเดิมเด้อพี่น้องจ๋า อันนี้สูตรหวยคำนวณเพิ่นจ้ะ เซียนบุรีรัมย์เนาะค่ะ วิ่งบนล่างเนาะค่ะ 2 กับ 6 เพิ่นฟันไปที่ 6 มื้อนี้โค้งสุดท้ายฟันไปที่ 6 6 นี่เน้นบนพี่น้อง ต่องวดเพิ่นให้ 62 72 60 70 ตัวรองนี่เพิ่นให้มา ตัวรองเพิ่นให้มามื้อนี้คือ 61 กับ 63 ซื้อไว้นี่เด้อ มันไปชนกับความฝันเพิ่นนี่ 91 กับ 61 หำหัวไว้ สำหรับตัวกันคือ 42 กับ 92 42 24 นี่ออกลาวแล้วพี่น้อง ออกเพื่อนบ้านแล้วจ้ะ ก็พิจารณาเบิ่ง แต่เพิ่นเน้นในสองหางคือ 62 ก็ 72 เด้อพี่น้องจ๋า พิจารณา เลขความฝันเนาะค่ะ กับเลขสูตรหวยคำนวณ ทางเซียนบุรีรัมย์คนฝันแม่นๆ พี่น้อง 9119 นี่อั้นโพดโพบักโมบักเขียบ ดังคู่งวดจ้า เข้าโครงการคนละครึ่งทุกงวด จักเป็นจังใด เลขตู้นี่ ผู้ใดซื้อได้ก็ลองซื้อไว้เบิ่งเด้อ แต่ว่าซื้อบ่ได้ก็นั่นล่ะค่ะ แล้วแต่ดุลพินิจ แล้วแต่คนมักจ้ะ ก็ถือว่าขอบบุญขอบคุณเซียนบุรีรัมย์เนาะค่ะ นำตัวเลขมาฝากมาต้อนมื้อเลขออกกับความฝันแม่นๆ ของเพิ่น ผู้ใดตีว่าจังใดก็ลองเม้นใต้คลิป หรือว่าลองไปหาจับสลากกินแบ่งทิ้งไว้ เพิ่นฝันว่าผู้เฒ่าเอาเด็กน้อยมาให้ค่ะ เพิ่นก็อาจจะให้โชคให้ลาภก็ได้ ถ้าฝันเห็นเด็กน้อยนี่สิมีโชคมีลาภเด้อค่ะ เด็กน้อยก็เป็นหนึ่งอยู่แล้วจ้ะพี่น้อง แต่ว่าแต่ละคนตีบ่คือกัน แต่ว่าทางเซียนบุรีรัมย์ฝันแม่นๆ เพิ่นตี 91 ค่ะ มาคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กริ๊งๆ เปิดค่าการมองเห็นนำเด้อพี่น้องจ๋า ถืกปิดกั้นคักๆ ผู้ใดเห็นคลิปนี้เฮงๆ รวยๆ ปังๆ สู่ผู้สู่คน เงินไหลกองทองไหลเข้าไปแล้วจ้ะ สวัสดีจ้า
ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌันตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง